โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วก็คือ ร้านค้าลดราคานั่นเองที่ลดสูงสุดเหลือเพียง เก้า เพชรเท่านั้น สิบแปด สิงหานี้ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหานี้นะครับทุกคนก็ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย สุ่ม ไอ ดี ได้รหัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีรีวิวด้วยนะครับ งบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาดูกันว่าจะได้รหัสอะไร อุ้ยทุกคนอุ้ยได้รหัสหมวก F ครับนี่ครับทุกคนเข้ามาก็เป็นหมวก F เลยนะมีหมวก F สองใบนะครับวงล้อนี้ไม่ต้องรอเติมของนะทุกคนเว็บนุกเกอร์โซนมีระบบเติมเพชร Free Fire เพียงใช้ ยู ไอ ดี และมีขายรหัส Free Fire หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นคุ้มๆสนใจลิงก์ใต้คลิปเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในหน้ากิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับตามสูตรเราเนี่ยก็คือเราจะรีวิวของอันนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนชุดแรกเป็นชุดฮาวายของตัวผู้ชายนะทุกคนชุดที่สองก็เป็นตัวผู้หญิงชุดแบบเป็นแนวเกาะอกซะด้วยไงประเด็นนะใครอยากได้ก็มานะเฮ้ยอันนี้น่าสนใจแบบผ้าปิดตาคุ้นๆแบบ อาร์ ยู โอเค หรือเปล่าไม่แน่ใจก็น่าสนใจอยู่วันนี้ก็เป็นกางเกงคล้ายๆยากุซ่านะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยมันคล้ายของผมเลยแล้วก็มีท่าอกหักนะทุกคนแง่แง่แง่แล้วก็มีร่มชูชีพแตงโมนี่ยิ้มแล้วก็มีกล่องศพแบบแนวปีศาจแล้วก็มีกระเป๋านะลายงูหรือเปล่าเนี่ยใช่ลายงูครับเวลสองก็ประมาณนี้เวลหนึ่งก็ตามนั้นตามที่ทุกคนเห็นแต่ว่าหางมันยาวมาด้านหน้านะทุกคนมีไอวอลด้วยมีท่านี้ฟันแล้วก็เรียกสี่จตุรเทพมานะที่เหลือก็เป็นกล่องสุ่มและชุดนี้ก็มีนะชุดสีแดงด้วยแล้วก็ชุดอื่นๆที่เป็นชุดเก่าหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันใช่อันนี้ชุดเก่านะของด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นชุดเก่าที่กลับมาในร้านแล้วนะชุดใหม่ๆเนี่ยจะอยู่ทางด้านบนที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้นะก็จะประมาณนี้เลยเสื้อนี้ก็น่าสนใจเสื้อสวยอยู่นะทรงผมนี่ก็มีใครที่อยากซื้อแยกก็มาจัดกันได้นะทุกคนที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มของกันเลยดีกว่าอันนี้ท่าอะไรเนี่ยโอ้โหท่า number one โอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มของเลยดีกว่าครับทุกคนไปตุ๊ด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 โอ้โหเลยเก้าเพชรไปแล้วโอ้โหมาลงที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไงอ่ะทีนี้ผมจะซื้ออะไรดีอ่ะเนี่ยก็ต้องซื้อของถูกๆก่อนแล้วค่อยไปให้ถึงเก้าเพชรแล้วก็ซื้อชุดที่ผมอยากได้นะทุกคนก็ตามนี้แล้วก็ซื้อเป็นในส่วนของกล่องสุ่มกันไปก่อนเลยนะอัตรา drop เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยอุ้ยระดับแรก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็มีโอกาสอยู่ไปโอ้โหหกวันหัวผู้หญิงโอเคเราสุ่มกันต่อครับได้กี่เปอร์เซ็นต์จัดมาโอ้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่เอาเป็นอะไรดีเอาเป็นเสื้อไหมน่าจะเอาเป็นเสื้อมากกว่าครับไปนี่ ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยก็สุ่มต่อครับทุกคน เมื่อไหร่จะลงเก้าเพชรอะผมว่าสุดท้ายแน่นอน โอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกรอบหนึ่งแล้ว ยังไงดีล่ะ อืม refresh แล้วกัน หาของแจ่มๆเลย แต่เสื้อนี้ก็น่าสนใจนะ แปดสิบเก้าเพชร หรือว่าจะเอาตัวนี้ดี เอาตัวนี้ดีกว่าครับทุกคนไป แปดสิบเก้าเพชร โดนกันไปจุกๆ อย่างน้อยมันก็ลดลงมานะทุกคนก็จัดกันไปเลย ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สุ่มต่อครับ อาจจะสุ่มจนกว่าจะได้เก้าเพชรอะ ยังไง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเคย แน่นอนว่าต้องเอาเป็นกล่องสุ่ม ราคาถูกๆ เช่นเคยเพื่อเราจะได้ไปต่อนะทุกคน เปิดมาโอ้โหได้หกวันอีกแล้วไม่ได้ถาวร ล็อกปะเนี่ย อัน อันครั้งที่แล้วก็ได้หกวัน รอบนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน เอาเป็น เอ่อ ท่านี้ก็ไม่น่าสนใจแล้วก็ refresh ไปแล้วกัน มาเจอของถูกอย่างนี้ก็สวยสิครับ สิบเพชรเท่านั้นเอง จัดกันไปเลยเพื่อที่จะได้ไปต่อให้ถึงเก้าเพชร แล้วก็สุ่มกันไป โอ้โห ลงที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ต้องหาของซื้อแล้วล่ะมั้ง เป็นคูปองแล้วกัน สามสิบเพชร ยังไง โอ้ย เก้าเพชรมาแล้วทุกคน เก้าเพชรมาแล้วทีนี้ผมก็ต้อง refresh ไปจนถึงชุดที่ผมอยากได้ ซึ่งชุดที่ผมอยากได้เนี่ยก็คือไอตัวผู้หญิงนั่นแหละ ไอตัวผ้าปิดตา นี่ไงทุกคน เจอแล้วก็ซื้อกันไปเลย Congratulations เก้าเพชร จาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อุ้ย ชุดนี้น่าจะแพงสุดในนี้แล้วมั้ง ก็ แปดสิบห้า เพชร รอบสุดท้ายเอาเป็นอะไรดีล่ะ ก็เอาเป็นชุดนี้ไปเลยแล้วกัน ชุดฮาวายชุดใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่ นี่ Holiday ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เพชรเหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เลขเรียงละ เรียงซะสวยเลย ยังไง โอ้โห ลงที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะล็อกเหมือนรอบแรกวะเนี่ย ก็คงไม่น่ามีของอะไรแล้วนะ เอ่อ ลอง refresh ดู โอ้ย มีแต่อะไรไม่รู้นะ ไอของที่ผมอยากได้ก็เพชรไม่ถึงแล้วอ่ะทุกคน อืม อุ้ย อันนี้ยังได้อยู่ จัดเลย จัดเลย เสื้อกล้าม ก็เรียบร้อยครับ ได้มาเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห เหลือ สามสิบเอ็ด เพชร ยังไง เผื่อลงเก้าเพชร โอ้โห เลยไปแล้ว หมดความหวังเลยทุกคนก็ประมาณนี้ละกัน ใครที่คิดว่ากิจกรรมนี้คุ้มก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคน หรือใครแบบสุ่มรอบแรกแล้วได้เก้าเพชรอะไรเงี้ย ใครคอมเมนต์คนแรกแล้วได้เก้าเพชรนั่นแหละผมเติมให้เลย เออเอางี้ดีกว่า แล้วก็ได้ชุดแรกเนี่ยเราเป็นชุดนี้นะมาเรามารีวิวชุดที่เราได้กันมาก่อนนะ ก็จะมีชุดนี้นะครับ อันแรกแล้วก็อันนี้ไม่น่าเกี่ยว แล้วก็เสื้อสามตัว ตัวนี้ตัวที่หนึ่ง แล้วก็อันนี้ตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่สามเป็นลายสักนะทุกคน จะประมาณนี้เลย แล้วก็มีบัตรที่เราซื้อมาใช่ไหม แล้วก็เป็นกล่องสุ่มเนาะ ที่เหลือก็เป็นชุดผู้หญิงไอ้ตัวนั้นแหละ เอ่อ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นตัวละครผู้หญิงแป๊บ นี่ ก็มาแต่งตัวนี่ไงทุกคน สวมใส่เต็มชุดไปเลย ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมเป็นกำลังใจได้ด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะทุกคน ใครได้เก้าเพชรอ่ะ เดี๋ยวผมเติมให้เลย